มาอยู่กันในเกม Grow a Garden นะผมจะทำการรื้อสวนนี่ผมจะถอนไผ่พวกนี้ให้หมดเลยเพราะมันเปลืองพื้นที่อ่ะไม่ว่ามันจะติดสถานะแค่ไหนไม่ว่ามันจะสวยและเรืองแสงอะไรผมจะถอนให้หมดเลยนะผมโอ้โห บางอันนี้ติด6สถานะ5สถานะอ่ะ ถอนให้หมดไผ่นะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาถอนพวกนี้เพิ่มนะผมอ่ะเออเฮ้อเออเฮ้อโอ้ไผ่แดง อ่ะ เดี๋ยวเราไปขายด้วยมันจะได้เท่าไหร่นะ เรามาขายดูว่าไผ่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมถอนมาเนี่ย มันได้เท่าไหร่1 2 3 พันล้านไหม100 ล้านเองโอ้โหปลูกตั้งนาน ปลูกตั้งนาน100 ล้านแล้วก็ถอนไอ้พวกเนี้ยให้หมด ถอนให้หมดเลยนี่ ถอนให้หมดเลย อ่ะ ใช้พลั่วเลยขุดมาเลย ขุดมาเข้าไป เนี่ยขุดไปเลย จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะ ขุดออกไป อย่าให้เผลอโดน Ember Lily ให้มันโดน Ember Lily ก็พอนะอ่ะขุดออกไป ขุดออกไป ขุดออกไป เมลิกไอ้พวกเนี้ยเก็บให้หมดเลย อ่ะเก็บให้หมดเลย อ่ะเก็บหมดละ เก็บเอาไปให้หมดอ่ะ อ๋อนี่มันติดล็อกจะถอนต้นนี้ครับผม โอเคยืนยัน โอเคครับ โอเคครับ เก็บหมดยังเก็บหมดยังอ่ะเก็บหมดละ อ่ะถอน ถอน Purple Dahlia ถอน ถอน Purple Dahlia ถอนหมด Purple Dahlia ถอนหมด ไม่เหลือไว้ไม่เหลือไว้ เก็บดอกมาด้วย เก็บดอกมาด้วยโอ้โหติดกี่สถานะเนี่ย อันนี้มันติดกี่สถานะไอ้ดอกเนี่ย อึ๊บ1 2 3 4 5เอาติด5สถานะ อ่ะถอนออกไป ถอนออกไป Purple Dahlia ถอนออกไปทิ้งลิลลี่อ่ะถอนออกไป ถอนออกไป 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 ถอนออกไปอ่ะแต่ฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวถอนอีกเดี๋ยวไปขายก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ ทั้งหมดที่เราถอนมาเนี่ย ดูสิ ทั้งหมดมันจะขายเท่าไหร่ มันถึงพันล้านไหม เฮ้ยพันล้านแล้วพันล้านแล้วอุ้ยพันล้านโอ้โหคุ้มค่าละที่ปลูกมา <laughs> ต้นไลแลกที่มันอยู่หน้าสวนผมที่มันวิวับวิวับนี่ผมก็จะถอนหมดเลยนะผม ถอนเลย ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 มันจะหายไปหมดไหม อ๋อเราถอนมันหายหมดเลยนี่นะถอนหมดเลยตึ๊บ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  เยอะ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 โอ้โหมีกี่ต้นเนี่ยตึ๊บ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 โอ้โห เอ้าทำไมต้นใหญ่มันเก็บไม่ได้อะ โอ้ หมดเลยหมดเลยถอนมาเลยถอนมาเลยถอนมาเลย อ๋อต้นใหญ่มันเก็บไม่ได้อะ เดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่ามันได้เท่าไหร่นะครับผม แหลกๆเมื่อกี้ ไปดูซิมันได้เท่าไหร่ ที่เราถอนมาทั้งหมดเนี่ย เฮ้ยเจอปุ๊บเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่อู้ หูมันก็พันล้านเหมือนกันนะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย <laughs> โอ้โหไลแลกต้นเล็กๆต้นเล็กๆหลายๆต้นมันก็พันล้านเหมือนกันนะครับผมไม่ธรรมดาเนี่ยไลแลกผมมาคิดดูแล้วว่าต้นมะม่วงเบิ่มของผมเนี่ยกับต้นมะพร้าวเบิ่มของผมเนี่ยที่มันแบบใหญ่กว่าชาวบ้านเนี่ยผมว่าผมจะถอนมันทิ้ง เพราะมันบังแดด <laughs> มันบังแดดนะ มันดำอ่ะเป็นเงาอ่ะผมถอนเลยแล้วกันนะผมไม่เสียดายเท่าไหร่ นะ อ่ะถอนเลยแล้วกันถอนโชว์เลยอ่ะนี่อ่ะ ต้นมะม่วงเบิ่มที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดอ่ะ ผมถอนโชว์เลย ตรงนี้เลยเอานะ ไป จึ๊บโอ้ไปละ ต้นมะม่วงเบิ่ม มะพร้าวเบิ่มนี่อ่ะเก็บไว้แล้วกัน <laughs> เสียดายมันสูงดีนะผม เสียดายมันเก็บไว้ก่อนถอนแต่ต้นมะม่วงแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเคลียร์สวนกันต่อ ต้นพริกเนี่ยผมก็จะออกนะผม ต้น pepper ขอเก็บก่อนก็จะออกให้ผมขอเก็บก่อน อ่ะ พอละ ออกเลย เนี่ย pepper นะออกเลย เจึ๊บเนี่ยไม่เก็บไว้ผม ออกเลยเนี่ย ถอนเลย ขอบคุณ เอาอะไรให้เขาดีกว่า เราเอาอะไรให้เขาดีกว่านะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆหรือเปล่า มีอะไรดีๆด้วยเนี่ย อ่ะมีให้เขาดีกว่า เอาไปเลยจ้านี่ อ่ะถอนให้หมดเลยต้นพริก อ่ะเรียบร้อย ต้นพริกถอนไปแล้ว อ่ะ ไลแลกเนี่ยถอนไปเลยผมถอนเลยนะผมไลแลกเนี่ย ผมถอนไปเลยไลแลก เพราะมันรกนะผม อยากให้สวนมันโล่งๆแล้วจัดสวนใหม่นี่ถอนหมดเลย ไม่เสียดายอะไรทั้งนั้น ถอนไปเลย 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 โอเคอะ มันติดหัวใจเราถอนไม่ได้ มีอะไรที่ถอนมะพร้าวนี่ก็ถอนไปเลยอ๋อติดหัวใจนี่ก็ถอนไป ถอนไป ถอนไปเลยไลแลกโอเคถอนเข้าไป ถอนไป ถอนไปถอนไปถอนไปถอนเข้าไป โอ้ยยังเนี่ยไลแลกเลย หมดยังเนี่ย ต้นนี้จะถอนนะ เดี๋ยวจะถอนองุ่นแล้วก็มะพร้าวด้วยนะครับเราจะถอนองุ่นแล้วก็มะพร้าวด้วยเอาต้นนี้ก่อน คือไปเก็บผลมาก่อนนะครับเสียดาย <laughs> ไป เก็บผลมาก่อนเสียดายโอ้โหติดสถานะเยอะมากเลยนะ โอ้โห โอ้โห เก็บหมดยังเก็บหมดยัง โอ้โหสถานะติดเยอะมาก มีเก็บอีกต้นหนึ่ง เก็บโอ้โห ฮาเวลลี่มูนลิส ติดหมดเลยอ่ะถอน จึ๊บ จึ๊บมาโอเคแล้วก็เก็บองุ่น เราจะไปเก็บองุ่น อ่ะเล็งดีๆโดดดีๆจึ๊บเอ้ย เก็บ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 อุ้ยเก็บไม่หมด อ่ะเล็งใหม่เล็งใหม่ เล็งดีๆ แบบนี้ เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเก็บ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  เก็บเก็บเก็บอ่ะเก็บเท่าที่ได้อ่ะพอละ แล้วก็ถอนเลย จึ๊บ จึ๊บนี่ องุ่นเนี่ยถอนไปเลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ่ะเรียบร้อยถอนไปละองุ่น ต้นนี้ก็ถอนนะผมต้น ใหม่เนี่ยผมก็ถอน ถอนไปเลย ถอนไปเลย โอ้แรกๆก็ยังถอนหมดเหรอเรียบร้อยโอ้โหโล่งไปเยอะเลยนะผม <laughs> โล่งไปเยอะเลย ไอ ถอนอีกต้นหนึ่งก็ได้ ถอนนี่ต้นหนึ่ง อ๋อมันติดสถานะเหรอ ถอนนี่ โอเค อันนี้เหลือไว้บ้างครับเหลือไว้ทำ ไออีเวนต์ honey บ้าง <laughs> เหลือไว้ทำอีเวนต์ honey บ้างอ่ะเรียบร้อยสำหรับการ ปรับปรุงสวนของผมโอ้ จากที่มันรกๆเนี่ยเริ่มที่จะโล่งไปเยอะเลยนะผม <laughs> อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ มีเท่านี้แล้วครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย